สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้แม่หน่อยมีมีน้องๆมา มาชมสวนค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดโคกหนองนาเพิ่นก็เลยบอกว่า พี่หน่อยพาอั่นพาเบิ่งสวนแหน่ว่าซั่นบอกพิกัดนะคะ ของแม่หน่อยก่อนสิฮอดพัทยาน้อยค่ะ ก่อนถึงพัทยาน้อยก็แวะมาหาได้ค่ะมื้อนี้มีน้องๆมาเพิ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดโคกหนองนาว่าซั่นแต่ว่าของแม่หน่อยน่ะบ่ได้แม่หน่อยมีหนองแล้วหนองหนึ่งอยู่ข้างบนก็บ่ได้ขุดคือเพิ่นเนาะก็เลยเฮ็ดเป็นเป็นคันนาทองคำนะคะเนี่ยต้นไม้โอ้ยก็หลายๆตาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ฝนรินค่ะ เพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นมาขอชมน้องอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ พอดีเป็นวันแรงงานเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็ลงมาบ้าน เพิ่นก็สิมาเฮ็ดโคกหนองนาว่าซั่นแต่ว่าของแม่หน่อยนี่ก็ปลูกไปตาม ตามเจ้าของอยากปลูกค่ะพี่น้องเอาไทยให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิไปคุยกับน้องก่อน ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ